สวัสดีครับท่านที่เกิดปีฉลู นะ เดือนพฤศจิกายนนี้สิ่งที่ท่าน เอ่อต้องระมัดระวังหรือดวงชะตาที่มันจะเกิดขึ้น นะ ในเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนนี้คนเกิดปีฉลูนะอย่าไปทะเลาะ มีปัญหากับใครเขา ดวงชะตาของท่าน <coughs> ให้ระมัดระวังไว้ นะอาจจะเดือดร้อน นะการงงการงานที่ท่านทำอยู่นะครับ ท่านระวังไว้บ้าง อาจจะแก้ไขไม่ได้เลย นะ จุดประสงค์ความมุ่งหมายอะไรของท่านในเดือนนี้ นะท่านจะอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนสักหน่อยนะชะตาชีวิตของท่าน นะ คนเกิดปีฉลูครับนะจะว่าไปแล้วเดือนนี้ท่านก็มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น นะเพียงแต่ว่าดวงของท่านอย่าใจร้อน มีดวงชะตาที่ <coughs> อาจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานานับประการ บางคนก็เหนื่อยนะเหนื่อยในการทำมาหากินบางคนก็ดิ้นไม่ออกนะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรดีฉลูนะครับระวังนะการอาชีพของท่านในเดือนนี้ การประกอบอาชีพของท่านนะครับคุณระวังให้ดีอาจจะมีเรื่องมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีอาจจะต้องอพยพโยกย้ายหนีกันเลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้พฤศจิกายนนะครับลอยกระทงขอให้ท่านใจเย็นๆอย่ามีเรื่องนะครับลุงขอเตือนเลยนะครับว่า อย่าไปมีเรื่องมีปัญหา โดยเฉพาะกับคนมีอิทธิพลมีอำนาจเจ้าที่เจ้าทางพวกนี้นะครับ นะนักเลงประจำหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะครับนะคุณอย่าไปมีเรื่องกับเขา นะผู้ทรงอิทธิพล นะคนเกิดปีฉลู ดวงชะตาของท่าน หากแม้นว่าไอ้เรื่องความรัก นะครับหากแม้นว่าท่านมีนะครับท่านก็ดูให้มันดี ระวังให้ดีนะครับลุงขอเตือนเลยว่า ไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือการกระทำของคุณเอง นะครับคุณอาจจะไปมีเรื่องมีราว นะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะครับฉลูนะครับอย่าไป อย่าไปเป็นผู้พิทักษ์ <laughs> จะใจดีเนาะ นะให้ระวังไว้เรื่องความรัก นะ อาจจะได้คู่ได้ครองกันได้เดือนนี้พฤศจิกายนเนี่ยนะครับอาจจะมีการอ่า ลงเขาเรียกอะไร แต่งงานกันนั่นนะนะลงร่วมหอลงลงกันนั่นแหละนะครับคุณดูให้ดีนะ เออเขามีผัวหรือยังมีเมียหรือยังเขามีคู่มีแฟนไหมเออระวังไว้นะครับเดี๋ยวไปแย่งเขามา เพราะฉะนั้นคนเกิดปีฉลูนะครับเดือนนี้พฤศจิกายนคุณจะจับคู่จับครองคุณมองให้ดี นะครับนะ มาดูถึงเรื่อง ผลประโยชน์ เรื่องรายได้ ฉลูครับเดือนนี้ นะอาจจะเดือดร้อนซะหน่อย นะครับใครที่ค้าขายทำมาหากิน มันอาจจะเป็นเกิดจากการว่าตกงานก็ได้ไม่มีงานทำก็ได้หรือขายของไม่ออกเลย มาตุนสินค้าไว้ มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดือนนี้ครับคนเกิดปีฉลู คุณระวังหนึ่งเรื่องความรัก แต่มีไหมทุกเดือนมันมีอยู่แล้วความรักแต่ลุงให้ระวัง นะครับใครที่กำลังเริ่มมีรักใหม่กำลังบอกรักกันนะ เรื่องความรักเนี่ยคุณระวังไว้เลย หากแม้ว่าคุณไป ไปแย่งคนรักชาวบ้านเขาเนี่ยนะไปแย่งสามีแย่งภรรยาแย่งแฟนเขาเนี่ยเดี๋ยวเกิดเรื่องมีเรื่องเลยนะมีจริงๆนะ <laughs> หลุงไป หลุงบอกแล้วนะมันอาจจะมีมีจริงๆด้วยนะ สองคนเกิดปีฉลู คุณระวังเรื่องการงาน หน้าที่ตำแหน่งอะไรของคุณ นะหรือเนื้องานเนื้อหาของคุณที่คุณทำอยู่คุณระวังไว้ คุณอาจจะไปแข่งไปแย่งกับเขานะตลาดนี้เขามีแผงขายหมูขายเนื้อขายปลาอยู่แล้วคุณก็ไปขายแข่งกับเขาคุณก็จะซวยไป นะครับเพราะฉะนั้นคุณดูให้ดีครับคุณจะค้าขายทำมาหากินดูตาม้าตาเรือด้วยมิเช่นนั้นมีเรื่องจำไว้เลยนะ เดือนพฤศจิกายนนี้คนเกิดปีฉลูจะมีเรื่องเพราะฉะนั้น คุณต้องใจเย็นๆนะครับคนใจร้อนมีสิทธิ์พักผ่อน ถูกออกจากงานนะถูกปิดกิจการถูกเลิกนะถูกโอ้โหตกงาน <laughs> ฉลู ระวังตกงานนะเนี่ยระวังให้ดีครับใครจะไปเมืองนอกต่างประเทศเดือนนี้อย่าพึ่งครับทำทำเรื่องเดินเดินเอกสารให้เรียบร้อยก่อน นะครับนะมกราค่อยบิน ฉลูนะครับมกราคุณค่อยบินนะครับช่วงนี้คุณอย่าพึ่ง <coughs> นะช่วงนี้คุณอย่าพึ่งนะเดือนนี้ อ่าอย่าใจร้อนพฤติการนี้มีสิทธิ์ลอยกระทงได้ ได้ผัวได้เมีย ระวังนะครับ จะอ่อนเพลียละเหี่ยใจนะ เอาเป็นว่าคนเกิดปีฉลูครับ เดือนนี้พฤศจิกายนนะคุณจะได้ ได้รับความสุข นะ ได้รับความสุข แต่คุณต้องหลีก หลีกเลี่ยงไอ้ความทุกข์หนึ่ง หากแม้นอยากมีความสุขมีคู่มีครอง คุณก็ต้องดูให้ดี คุณหมายปองใครเขาไว้ เขามีเจ้าของไหม ถ้าเขามีเจ้าของคุณอย่าไปยุ่งนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขานะ มันไม่ดีหรอกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวปัญหาเกิด เกิดจริงๆนะ ลุงขอบอกไว้ก่อนนะ เรื่องงาน คนเกิดปีฉลู ระวังคุณจะตกงาน หรือถ้าคุณไม่ตกงาน คุณระวังไว้งานที่คุณรับมา มันใหญ่เกินความสามารถของคุณ คุณจะแก้ไขอะไรไม่ได้ งานคุณอาจจะมีปัญหา คุณไปทำงานอะไรก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนแข็งกระด้าง คุณไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหม คุณแบบทะนงตน เดือนนี้คุณเจอเรื่องมีปัญหาแน่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงจะเตือนก็คือให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดนะครับ คุณเข้าไปในสถานที่ใด คุณก็ต้องเคารพในสถานที่นั้น นะครับนะลุงเตือนแล้วนะ นี่เป็นข้อควรระวังประจำตัวของคุณในเดือนนี้เลย ฉลู แล้วคุณจะรอดปลอดภัย นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ไม่สนใจเลย เจ้าที่เจ้าทางเขาจะเขาจะเป็นใครก็ตามนะ คุณถือว่าคุณมีแบ็คดี มีผู้สนับสนุนดีอะไรอย่างนี้ ถึงเวลาหมดบุญหมดอำนาจคุณจะ เกิดปัญหานะ อ่ะ เอาฉลูที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นนักธุรกิจเดือนนี้คุณระวังไว้ คุณอาจจะมีคู่แข่ง นะครับ หรือคุณอยากจะไปแข่งขันกับเขา คุณก็ไปไม่รอดหรอก คุณจะแพ้เขา เพราะฉะนั้นคุณทำ ทำไปเรื่อยๆนะครับ คุณไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครเขา แล้วก็ไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหน ทำมาหากินที่ไหน ในเดือนนี้พฤศจิกายนนี้ คุณบอกเจ้าที่บอกเจ้าทางเขานะครับ บอกผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าข้ามหัว อย่าข้ามหน้าข้ามตาเขานะครับ แล้วคุณจะรอดปลอดภัย แล้วคุณจะดีด้วย นะครับ จะมีคนช่วยคุณ นะครับ ช่วยด้วยเสน่หา หรือว่าเขาจะมาหลงรักชอบคุณก็แล้วแต่ แต่อย่าปากดีไปด่าเขานะ <laughs> คนเขาจะมาช่วยคุณนะ ถ้ารู้ว่ามันเจ้าชู้ รู้ว่ามันจะเอาเราเป็นผัว มันจะเอาเราเป็นเมีย เดือนนี้คุณเถอะทำแกล้งไม่รู้ไปซะ นะครับ เพราะว่ามันจะมีเพศตรงข้ามเนี่ยมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ แต่คุณอย่าไป อย่าไปอะไรกับเขานะ เขามาช่วยเฉยๆนะครับ คนปิด คนฉลูนะครับ คุณอย่าไปให้เขาขี่นะ เออ นะ เขามาช่วยหาอยู่หายาหายาหาอาหารให้คุณ เขามาช่วยนู่นนี่นั่น คุณก็อ่าโอเคไปนะครับ แต่เก็บความรู้สึกไว้แล้วเก็บ อ่า อ่า สักระงับใจไว้ด้วยนะครับ ขอให้โชคดีครับ ฉลู ระวังนะจะทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไปต่างประเทศไม่ดีนะ ช่วงนี้ให้ไปเดือนมกรานะครับ ฉลู